เฮ็ดหยังคะ ส้มหมู ส้มหมูค่ะ แหนมหมู
เขาเอิ้นแหนม
ส้มหมูแบบบ้านๆ
ภาษาไทยเขาเอิ้นแหนม
นะภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเกาะ
เขาเอิ้นแหนม ภาษาลาวเขาเอิ้นส้มหมู <laughs> อยู่บ้านบ่สีใส่ไปลงเฟซให้แม่เพิ่น
ซื้อเนื้อหมู300กว่าบาทค่ะ หมูบดค่ะทุกคน นี่ ซูมดูใกล้ๆนะคะ เขาทำกินเองนะคะ ใช้มือได้ค่ะ รสมือแม่อร่อยที่สุดใน3โลก ปุ่นเสียงหัวเราะ
ใช่ล่ะ มงจะมาหยังเฮ็ดส้มหมู
ปุ่น
เขาลงเฟซอยู่นี่เขาสิเอา
ป้าข้างบ้านถามค่ะ ป้าข้างบ้านถามว่าทำอะไร ทุเรียนสุกแล้วบ่น่ะ
ถูกแล้วสิกินเนี่ย
เอามาเบิ่งเบิ่งเอามาเบิ่ง เบิ่งทุเรียนรีวิวทุเรียน2ลูก
บ่สุก
เหลือซ้ำนี่แหละค่ะ เอาอีกบ่สั่งมาให้ได้เอ่ยสิไปสวน จะมาให้ 3 หน่วย
แม่แปลกแห่งว่า แม่แปลกว่าบ่ได้กินเรืออยู่
นั่น
ซื้อทุเรียนไม่กินได้ไปหยังเพิ่นว่า
แข็งบ่ นั่นแซ่บบ่ทุเรียน
เปล่า
กรอบนอกนุ่มในมันบ่สุก
พอดีมัน
บุ้ยกินทุเรียนแบบแข็งนะคะ ดูคุณแม่กินทุเรียนแบบนี้นะคะ
มันดีนะ
คุณเดมันดี ทุเรียนภูเขาไฟสวนนี้อร่อยละมุนมาก มันเหลือรอบสุดท้ายแล้วค่ะ กรกฎาคมใคร ยังไม่มาชิม เรียนเชิญนะคะทุกคน ตำบลอะไรนะซัมตาลมเหรอคะ พูดผิดขออภัยนะคะ กันทะลักค่ะทุกคน เราก็สั่งไว้อีก4ลูกค่ะ อีก7ลูกนะคะ จะมาให้หม่อมแม่3ส่งไปแบงคอกอีก4
สุกไปหยังแบงคอก
ทักทายจากครัวบ้านๆ ครัวคุณแม่ค่ะ ทักทายจากครัวนอกบ้านพุ่นน่ะ นี่
เจ้าว่าแล้วเดี๋ยวหยุดพักสิไปหายังมาใส่อยู่
มักไว้จักนาที
ชั่วโมงก็ได้ เวลาว่างก็มาห่อ
แล้วก็มาห่อใบตอง พุ่นละ
เวลาว่างก็มาห่อ
ทักทายค่ะคุณแม่
เดี๋ยว
พุ่นหัวหล่อ
ลงไปบอกพ่อมันจุ
เดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะทุกคน วันนี้มาแบบทริปเร่งด่วน นี่ใครคิดถึงฝีมือแม่ กลับบ้านกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาบ๊ายบายที่ละ
ไปลูก สวัสดี นี่